สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับวันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะอยู่กันในคลิปเจาะลึก buff burst ของน้องอาชูรากันนะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ อย่างที่ผมได้ทำรายละเอียดของคลิปวิเคราะห์ตู้ไปเมื่อคลิปก่อนนะครับก็คือจุดเด่น buff burst ของน้องอาชูรานะครับที่มีการเพิ่ม HP Damage Limit นะครับให้กับปาร์ตี้ 50% นะครับเมื่อตัวละครตัวนั้นนะครับกด command ตี Brave หรือตีเลือดนะครับ ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวละครทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวปัจจุบันกับตัวในอนาคตนะครับว่ามีตัวละครตัวไหนที่หลังจากที่ได้รับอาวุธ burst แล้วเนี่ยทำให้ตัวละครตัวนั้นสามารถ spam skill spam command ตี Brave หรือตีเลือดได้นะครับ ซึ่งตัวในอนาคตเนี่ยผมจะ พูดถึง ตัวละครที่กำลังจะมาถึงเดือนพฤศจิกายนนะครับเพราะว่าผมมี ตารางแค่ถึงเดือนพฤศจิกายนนะครับจริงๆก็อยากจะหาตารางที่มากกว่านั้นนะครับแต่ว่ามันหาไม่เจอก็เลยช่างมันไปก่อนนะครับก็เอาแค่ เดือนพฤศจิกายนก็พอนะครับ มาครับเดี๋ยวเราไปดูตัวละคร กันเลยดีกว่าแล้วกันนะครับว่ามีใครบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับเดี๋ยวผมพามาดูตัวละครที่อยู่ในณปัจจุบันตอนนี้นะครับว่ามีตัวไหนที่เอามา combo ได้นะครับซึ่งตัวละครในปัจจุบันณตอนนี้นะครับมีทั้งหมด10ตัวนะครับ เราก็มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะครับก็คือบังวูนะครับหรือว่ามินวูของเรานะครับสำหรับมินวูเนี่ยอันนี้ผมยังไม่ชัวร์นะครับว่าเมื่อเรากด command ตีเลือดแล้วเนี่ย เมื่อกับดักของมินวูทำงานจะได้รับผลของ buff burst น้องอาชูราหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมรอให้ตู้เข้าพรุ่งนี้ก่อน แล้วถ้าเกิดผมกดออกนะครับเดี๋ยวจะไป test หรือถ้าเกิดผมยังกดไม่ออกเนี่ยเดี๋ยวผมไปหาตัวยืมเพื่อนที่มี buff burst ของน้องอาชูราแล้วมา test นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาคอมเมนต์บอกให้นะครับว่า ตัวมินวูเนี่ยมันได้รับผลหรือเปล่านะครับ ตัวที่2นะครับก็จะเป็นมาคีน่านะครับ มาคีน่านะครับสำหรับมาคีน่าเราสามารถเล่นได้ทั้งการ spam command ตีเลือดใน burst ใหญ่หรือจะเล่นมาคีน่า ในทีมแบบเคาน์เตอร์ก็ได้นะครับอันนี้อยู่ที่เพื่อนๆจะเลือกเล่นเลยนะครับ สำหรับผมเนี่ยถ้าเกิดผมเจอบอส 2-3 ตัวผมก็คงเล่นเป็น สายเคาน์เตอร์แต่ถ้าเกิดผมเจอบอสตัวเดียวเนี่ยผมก็คงเล่นเป็นสายบุกนะครับเพราะว่ามัน spam command ตีเลือดใน buff burst ได้เหมือนเดิมนะครับก็อยู่ที่ว่าเราจะเอามาคีน่ามาเล่นในตำแหน่งไหนเท่านั้นเองนะครับ ตัวที่3นะครับก็คือน้องเชอร์ลอตต้านะครับ น้องเชอร์ลอตต้าเนี่ยผมไม่มี burst หรอกนะครับแต่ว่าผมก็เห็นคนอื่นเนี่ยเล่นก็เวลาน้องเชอเปิด burst ใหญ่ก็จะ spam command ตีเลือดอยู่แล้วนะครับก็สามารถใช้ผลของน้องอาชูราได้นะครับ ตัวที่4นะครับก็จะเป็นลีนัวนะครับ นี่นะครับสำหรับลีนัวแน่นอนครับว่า กด command ตีเลือดรัวๆในเวอร์ชันอันติมานะครับ ตัวที่5จะเป็นเอ็ดการ์นะครับ เอ็ดการ์ นี่นะครับสำหรับเอ็ดการ์เนี่ยเราสามารถกด spam command ตีเลือดได้นะครับเมื่อเรากด skill LD นะครับจะทำให้ command ตีเลือดเนี่ยเปลี่ยนไป อีกเป็นเวอร์ชันหนึ่งนะครับซึ่งการกด skill LD 1 ครั้งเราสามารถ กด command ตีเลือดอีกแบบหนึ่งเนี่ยได้ทั้งหมด3ครั้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องกด LD ก่อนนะครับแล้วค่อยเปิด burst ใหญ่นะครับสำหรับเอ็ดการ์นะครับถ้าจะเอามา combo กับ buff burst ของน้องอาชูร่านะครับก็ต้องเป็นแบบนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้เอามา combo กับน้องอาชูร่าก็สามารถเล่นตามปกติได้นะครับก็คือกดพวก skill LD skill 1 skill 2 skill EX อะไรแบบนั้นนะครับ ส่วนตัวที่6จะเป็นสาวขายดอกไม้ในชุดเดทแดงของเรานะครับน้องแอริสนะครับ สำหรับน้องแอริสเนี่ย ถ้าเกิดใครที่เคยดูผมเอาแอริสมา test damage นะครับก็ จะบอกเลยว่าแอริสเนี่ยเมื่อเรา spam command ตีเลือดแล้วเนี่ย damage ก็ไม่ใช่ขี้ๆนะครับผมบอกเลยว่าแรงนะครับ ก็สามารถ combo กับน้องอาชูราได้เหมือนเดิมนะครับ ตัวที่7นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นตัวละครที่เริ่มเก่าแล้วนะครับแต่ก็ยังแจ๋วอยู่นะครับ ก็คือน้องพะโลนั่นเองนะครับนี่นะครับสำหรับน้องพะโลผู้เล่นใหม่เนี่ยยังไม่มีแน่นอนนะครับจะมีก็แต่ผู้เล่นเก่าๆที่ตอนนั้นได้กดน้องพะโลมานะครับสำหรับน้องพะโลสามารถเปิด burst ใหญ่ได้เหมือนตัวอื่นเลยนะครับแล้วก็ spam command ตีเลือดเวอร์ชัน buff burst เอาเหมือนเดิมนะครับก็จุกๆกันไปนะครับกับการตีเลือด7ครั้งนะครับต่อการกด command ตีเลือด1ทีนะครับ แน่นอนครับว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมจะเอาน้องพะโลมา test damage แน่ๆนะครับผมอยากจะรู้ว่าน้องพะโลเนี่ยหลังจากที่ ไป combo กับ buff burst ของน้องอาชูราแล้วเนี่ยจะดัน damage ได้เท่าไหร่นะครับอันนี้อยากรู้จริงเลยนะครับ ตัวที่8นะครับก็จะเป็นน้องยูนะนะครับซึ่งเป็นตัวที่ยังไม่ปลดบอร์ด FR นะครับแต่ว่าตัวน้องยูนะเนี่ยสามารถ spam command ตี wave หรือตีเลือดได้จาก Special Buff Summon อสูรประจำตัวของนางนะครับ ซึ่งถ้าเกิด ตัวนางไม่มี Special Buff เนี่ย command ตี wave และตีเลือดจะเป็นการโจมตีปกตินะครับ แต่ถ้าเกิดมี Special Buff เมื่อไหร่ ก็จะทำการโจมตีด้วย Summon อสูรประจำตัวของเขานะครับ สำหรับตัวน้องยูนะเนี่ยถ้าเกิดเราจะเอามาเล่นจริงๆนะครับ ก็ผมคงแนะนำให้เปิด FR ของน้องยูนะนะครับ แล้วก็ ไปกด FR Echo ของตัวอื่นเพื่อปั่นเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่า ตัวน้องยูนะเนี่ยถ้าเกิดเราให้นางเปิด FR เองนะครับ นางก็สามารถ ทำเปอร์เซ็นต์ได้สูงสุดจากตัวเองนะครับ แต่ถ้าเกิดใคร ไม่เปิด FR ของน้องยูนะก็ได้นะครับ แต่เปิดเป็น FR ของ น้องอาชูรา ก็จะได้ผล จาก buff burst เนี่ยก็จะได้ทั้ง2เงื่อนไขอยู่แล้วนะครับ ก็ลองเลือกเปิดดูนะครับ ว่าจะเปิดของยูนะหรือว่าจะเปิดของน้องอาชูรานะครับ เพียงแต่แค่ว่า turn ที่จะปั่นเปอร์เซ็นต์มันก็จะหายไปนะครับ ตัวที่ 9 นะครับก็จะเป็น น้องวีวีนะครับสำหรับน้องวีวีเนี่ย ถ้าเกิดเรามี buff burst นะครับ command เราสามารถ spam command ตีเลือดได้รัวๆใน burst ใหญ่เลยนะครับ เพราะว่าตัว buff burst ของน้องเนี่ยทำให้ buff ที่เปลี่ยน command ตีเลือดให้เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งมันไม่ลดนะครับ ให้เราสามารถสแปมได้ 6 turn รัวๆเลยนะครับ แล้วก็ การตีเลือดของวีวีใน burst phase ผมบอกเลยว่าจุกนะครับ เพราะว่าน้องวีวีเนี่ยสามารถ ตีเลือด 11 ครั้งนะครับ ในการกด command ตีเลือด 1 ทีนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับที่ผมคิดว่าใช้ได้นะครับก็คือน้องเรมนะครับสำหรับน้องเรมเนี่ย ถ้าเกิด จะใช้งานแบบเต็มประสิทธิภาพจริงๆเนี่ยเราจะต้องเจอบอสตัวเดียวเหมือนด่านบอสลีโอนะครับ เพราะว่า command ตีเลือดของน้องเรมเนี่ยจะทำการตีเลือดทั้งหมด 4 ครั้งนะครับ skill 1ไม่มีการโจมตี skill 2ไม่มีการโจมตี skill EX นะครับทำการตีเลือด 4 ครั้งเหมือนกัน แล้วก็ skill LD ก็ทำการตีเลือด 4 ครั้งเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ถ้าเราเจอบอสแค่ตัวเดียว เราไม่จำเป็นที่จะต้องกด skill EX ก็ได้นะครับ เราสามารถกด command ตีเลือดได้เลยนะครับ ก็จะสามารถทำให้น้องเรมเนี่ยไปเล่น combo กับน้องอาชูราได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น 10 ตัวละครในปัจจุบันตอนนี้นะครับอันดับถัดมานะครับเป็นตัวละครในอนาคตนะครับ ซึ่งตัวในอนาคตเนี่ยผมจะขอเริ่มจากตู้กาชาตู้ถัดไปทันทีเลยนะครับ ตัวละครในอนาคตที่จะเอามา combo กับน้องอาชูราได้นะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงเดือนพฤศจิกายนนะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด 6 ตัวนะครับ ตัวแรกนะครับจะเป็นน้องยัฟฟี่นะครับ น้องยัฟฟี่ผมหาน้องก่อนนะฮะ นี่นะครับสำหรับน้องยัฟฟี่นะครับเมื่อน้องเนี่ยได้รับ buff burst นะครับ จะทำให้ command ตีเลือดเปลี่ยนไปเป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันนะครับ แล้วก็ command ตีเลือดเวอร์ชัน buff burst ของน้องยัฟฟี่เนี่ยเป็นการตีหมู่ แล้วก็ ตีหลายฮิตนะครับถ้าผมจำไม่ผิดมันตีประมาณ6ครั้งหรือไม่ก็6 7 8 ประมาณนั้นนะครับก็ถือว่าทำ damage ได้ดีเลยนะครับหลังจากที่น้องยัฟฟี่ได้อาวุธ burst นะครับ ตัวที่2นะครับก็จะเป็นอารอนนะครับ อารอน สำหรับอารอนนะครับก็เหมือนกันนะครับเมื่อได้รับอาวุธ burst นะครับก็จะทำให้ command ตีเลือดเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นเวอร์ชัน buff burst นะครับก็สามารถสแปมตัวอารอน สามารถกด spam command ตีเลือดใน burst phase ได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตัวอารอนนะครับ เป็นตัวละครสายแทงนะครับแล้วก็ FR ของอารอนเนี่ยเป็น FR ประเภทต้องให้บอสโจมตีเราแล้วจะได้เปอร์เซ็นต์แล้วถ้าเกิดอารอนเนี่ยไป counter monster ก็จะได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นอีกนะครับแต่เราก็สามารถเอาอารอนมาเล่นเป็น ตัว damage ได้นะครับ ในการเปิด burst ใหญ่นะครับเหมือนกับมาคีน่านะครับ ก็อยู่ที่ว่าเราจะเอาอารอนมาเล่นเป็น damage ใน burst ใหญ่หรือว่าจะเล่นเป็นเคาน์เตอร์นะครับแต่ถ้าเกิดเราเปิด FR ของอารอนเมื่อไหร่นะครับเราก็โดนบังคับเลยนะครับว่าคุณจะต้องเล่นเป็นสายเคาน์เตอร์เท่านั้นนะครับเพื่อที่จะเอาเปอร์เซ็นต์ให้ได้สูงสุดนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นผมนะครับผมเอาอารอนมาเปิด burst phase เนี่ยผมก็คงไม่เปิด FR ของอารอนหรอกนะครับผมคงไปเปิดของตัวอื่นที่มีเงื่อนไขง่ายกว่าก็คือ FR ของน้องอาชูร่านั่นเองนะครับแล้วก็ให้ตัวอารอนเนี่ยทำการกด FR Echo ปั่นเปอร์เซ็นต์ไปนะครับแล้วค่อยเปิด burst ใหญ่อะไรแบบนั้นนะครับถ้าเป็นผมนะ ตัวที่3นะครับจะเป็นเจโรซานะครับ เจโรซาน่าจะแถวๆนี้นะฮะ นี่นะครับ สำหรับเจโรซาก็เหมือนกันนะครับเมื่อได้รับ buff burst นะครับก็จะทำการ spam command ตีเลือดได้นะครับซึ่งการ spam command ตีเลือดก็เป็นการโจมตีแบบ AOE เหมือนกับน้องยัฟฟี่เลยนะครับหลังจากที่ได้อาวุธ burst มาทำให้ตัวเจโรซาของเรานะครับจาก support กลายเป็น DPS เป็น support ที่ทำ DPS ได้โคตรดีนะครับ ก็เรียกว่าโหดเยอะเลยนะฮะการตีเลือดหมู่นะครับ ตัวละครตัวถัดมาตัวที่4นะครับก็จะเป็นน้องเลนน่านะครับ น้องเลนน่าจะอยู่ล่างๆละ อ่ะนี่นะครับสำหรับน้องเรนน่าก็จะมี command ตีเลือดนะครับหลังจากที่เรากด skill LD ไปแล้วนะครับตัวน้องเรนน่าจะทำการ อัปเกรด skill command ตีเลือดให้เป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันนะครับซึ่งการกด skill LD 1 ครั้ง จะสามารถใช้ command ตีเลือดหลังเวอร์ชัน skill LD เนี่ย ถ้าไม่ 2 ครั้งก็ 3 ครั้งนะครับต่อการกด skill LD 1 ครั้งนะครับอันนี้ผมไม่ได้ใช้นานก็เลยลืมนะครับแต่ก็ สามารถใช้น้องเรนน่าในการ spam command ตีเลือดใน burst ใหญ่ได้นะครับ ตัวที่ 5 นะครับก็จะเป็นน้องควีนนะครับน้องควีนนี่อยู่บนๆเลยนะฮะ สำหรับน้องควีนหลังจากที่ได้รับอาวุธ burst นะครับ buff burst ก็เหมือนกันนะครับทำให้เรา spam command ตีเลือดได้แบบรัวๆเลยนะครับและยิ่ง อาวุธ FR ของน้องควีนเนี่ยเมื่อให้น้องควีนนะครับ spam command ตีเลือดเปอร์เซ็นต์นี่ได้ขึ้น100เลยนะครับ100นิดๆเลยนะครับก็ถือว่าสูงมากนะครับ ตัวสุดท้ายในเดือนพฤศจิกายนนะครับก็คือเรโนนะครับนี่นะครับสำหรับเรโนก็เหมือนกันนะครับหลังจากที่ได้รับ buff burst นะครับทำให้ตัวเรโนสามารถ spam command ตีเลือดได้นะครับซึ่ง command ตีเลือดเนี่ยในเวอร์ชัน buff burst ก็จะทำการโจมตีเลือดแบบหมู่นะครับแล้วก็ตีเยอะมาก ก็เรียกได้ว่าสามารถ combo กับ buff burst ของน้องอาชูราได้แน่นอน 100% นะครับ อันนี้ก็จะเป็น 6 ตัวละครในอนาคตนะครับที่สามารถนำมา combo คู่กับน้องอาชูราได้นะครับ ในส่วนของ buff burst HP Damage Limit 50% นั่นเองนะครับ สำหรับรายละเอียดตัวละครทั้ง 16 ตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวปัจจุบันหรือว่าตัวในอนาคตนะครับก็มีเท่านี้นะครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์นะครับให้กับทุกคนในการวางแผนปั้นตัวละครหรือว่ากดตู้แล้วเอามา combo กับน้องอาชูรานะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เอาน้องอาชูรามา combo กับตัวละครที่ มีแค่การ spam command ตีเลือดอย่างเดียวก็ได้นะครับมันไม่มีอะไรตายตัวนะครับในการจัดทีมนะครับ อันนี้ผมแค่เพิ่มเติมในส่วนนี้เข้าไป นั่นเองนะครับ ที่เหลืออยู่ที่ทุกคนล้วนๆเลยนะครับว่าจะเอาน้องอาชูรามาเล่นแบบไหนนะครับมันไม่มีอะไรตายตัวจริงๆนะครับในส่วนนี้นะครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมเพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายด้วยการกดไลค์นะครับกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปเจาะลึก ตัวน้องอาชูร่าก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ